นะสวัสดีครับผม เจอกันอยู่สวนเด้อครับมื้อนี้ บรรยากาศ กะคือคือเก่าเนาะแต่ว่าต้องมีการเปลี่ยนแปลงจักหน่อยเนาะสจิมเนาะ พี่น้องว่าให้ถ่ายสวนในเบิ่งแหน่ก็มาถ่ายนะครับเพราะว่าเฮากำลังจัดระเบียบใหม่เด้อพี่น้องนี่แปลงผักกำลังเฮ็ดเด้อครับผม นี่ครับแปลงผักเฮา ตัวนี้เฮ็ดขบวนก่อนแล้วก็ เฮ็ดหัวใหม่เนาะเพราะว่าหัวเก่าเพิ่นสิหกเป็นไม้ผุๆพังก็เลย เฮ็ดใหม่เนาะพี่น้องซื้อเสาซื้อหยังมาใส่ใหม่ตะข่ายใหม่ ทางนี้ก็ไถเรียบร้อยนะครับผมรอเฮ็ดแปลงเนาะ รอเฮ็ดแปลงแต่ว่าเราต้องอ้อมหัวก่อนเราจังเฮ็ดแปลงพี่น้องนี่ตัวนี้ก็ รถไถมาไถแล้วก็ปั่นรถไถ หน่อยมาปั่นแล้วก็รถไถเดินตามมาขาดอีกรอบนึงก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผมรอขึ้นแปลงเนาะแล้วก็รอเฮ็ดหัวฟังพูนข้างหน้ายังบ่ทันเฮ็ดหัวเนาะ เดี๋ยวเราก็สิเฮ็ดหลักเฮ็ดหยังใหม่เบิด ทางนี้ก็เลี้ยวเบิดแล้วเนาะซะจิม นี่ครับเลี้ยวเบิด
กระท่อมใหม่ค่ะ
ลงทุนใหม่สุปีสุปีพี่น้อง <laughs> แต่ว่ามันก็ต้อง
เพิ่นพังแล้วเนาะ
เออ มันก็ต้อง
ก็เลยเฮ็ดใหม่ค่ะกระท่อมเก่าเพิ่นพังแล้วผุเบิดก็เฮา
แม่น นี่ หม้องนี้ก็เฮ็ดใหม่เด้อพี่น้อง กะกัดแข้วกัดฟันเฮ็ดเนาะ นี่ครับสร้างเพิ่นกำลังเฮ็ด ตัวเก่าเฮาเลือกแล้ว ตัวเก่ามาก็หลายปีแล้วเนาะตั้งแต่สมัยผมเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เนาะ ก็เลือกเบิดแล้วเด้อครับ เฮ็ดใหม่กำลังเฮ็ดเป็น โครงสร้างให้มันดูแข็งแรงจักหน่อยเนาะ ช่างกับช่างน้ำบานเลยพี่น้องช่างมาจากพนมเปญก็มี
ก็สีขาวเลย
ถ้าพูดสปปลาวถึง <laughs> ช่างนานาชาติเลยครับ ช่างเข้ามาจากนานาชาติเลย
แล้วตามนี่เขาเรียกแต่อารมณ์
<laughs> กสิต่อสนามอีก ของหนึ่งเนาะพี่น้องเป็นเป็นเพิ่งไม้แงนธรรมดาเลยพี่น้อง เกิดโมเดิร์นเนาะ เกิดโมเดิร์นปล่อยง่ายโมเดิร์น ฝ่ากันมาแล้วพุ่น ฝนตกด้วยครับเมื่อเช้าตกแบบลิ่นๆ เขาก็สิเฮ็ดแบบมุงหลังคาไว้ซื่อนะครับมุงเป็นหลังคาแล้วก็เทพื้นไว้ซื่อเนาะ แล้วก็สิต่อน้ำต่อหยังเขา ต่อไฟต่อหยังใส่พอให้มันเวลานั้นเพื่อมีพี่น้องมาเล่นมายามเนาะเพราะมีหม่องนั่งหม่องเซา หัวก็สิเฮ็ดใหม่มาทางผีเด้อ ทางผีกำลังออกมา เดี๋ยวเดี๋ยวสิเฮ็ดทางเข้าทางนี้พร้อมเด้อครับเข้าได้สองทางเลยเข้าทางพุ่นนำกับทางผีนำ สังกะสีก็ซื้อมาแล้ว น่าจะมุ่งมืออื่นพุ่นละมื้อนี้ก็มุ่งบ่ทันหรอก นี่ครับซื้อมาแล้ว สีเทาพี่น้อง <laughs> สียอดนิยมนะครับสีเทา นี่ก็เป็นเสารั้วซื้อมาไว้ ใส่เสาใหม่อะไรกับไอ้ปวกจอพี่น้องบ่ทนแต่สิหาใหม่มาเปลี่ยนกันเลยเอาเสาคอนกรีตเลย แล้วก็รอให้เพิ่นช่างเฮ็ดแล้วก่อนจังสิเฮ็ดเทื่อเดียวเลยเฮ็ดรั้วเทื่อเดียว ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเด้อพี่น้อง ช่างกำลังเล่งมือเนาะมื้ออื่นอาจจะแล้วนะครับมื้ออื่นแม่นบ่สร้างแม่น
เดี๋ยวเลย
แล้วเลยบ่
เนี่ยไก่ยากอะ
เฮ็ดหลังบ่ใหญ่พี่น้องหลังน้อยๆครับผมพอได้นั่งเล่น
สีแดงสีเหลือง
เดี๋ยวสิปลูกผักนะครับผมปลูกผักปลูกข้าวโพดคือเก่าแต่ว่าปีนี้ข้าวโพดเฮาสิปลูกน้อยกว่าเก่าเนาะ
สร้างสร้างยังโสดอยู่เด้อสร้าง
สร้างโสดโสดและไม่สดอันนี้โสดจักโสดบ่โสดแล้วจนลูกได้ลูกไผ่แล้ว
ลองให้
ลูกได้หลานแล้ว สร้างลำบากเฮาก็
บอกให้ตัดเรียกให้
เมากันบ่แพงเด้อพี่น้องราคาแบบบ้านๆเนาะบ่มันสิบ่คือในเมืองนะครับการก่อสร้างมันสิบ่แตกต่างจากในเมืองอยู่
ตกคนละห้าสิบ
ค่าสร้างอาจสิบ่สูงปานใดสร้างบ้านนอกเฮา
เพื่อไปขังไปล้างลงมาเก็บอะไรเด้อ
โอ้ยว่าสร้างบ้านนอกแต่ว่าอยากอายพูดเลย
สร้างสร้างชนบทบ่
เออชนบทเลยนะเว้ย
สร้างชนบทเลยครับค่าแรงกันแล้วแต่
แล้วแต่สิให้ค่าแรงแล้วแต่สิให้
อาจจะไม่ยิ้มไม่จริงอ่ะ
<laughs> ยามแลงมาเลี้ยงเหล้าเมาราคาลดลงก็มี
แล้วแต่แต่แต่
กันบอกถือใจ
เออว่าถึงใจเอาเอาส่ำนี้ละว่าติ
อารมณ์แต่อารมณ์จะภาพ
<laughs>
แม่แล้ว
เฮ็ดหลังบ่ใหญ่เด้พี่น้องเสาเสาแปดต้น
เพราะว่าปืนเขาตัดดาบเขาเด่น
ทั้งพี่เพิ่นปลูกแล้วเด้อพี่น้องพี่ปลูกมันแก้วแล้ว
ครับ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 
เดียวไป
นี่ทางนี้ของแม่สาวนิดพี่น้องเพิ่นปลูกข้าวโพดเรียบร้อยแล้วกำลังปลูกมันแก้วเนาะ
เลือดไอ้ซับไปเทียมเนาะ
ปลูกมันแก้วไว้ให้ให้ลูกสาวเรามาถ่ายคลิปตอนขุดมันแก้วนี่พี่น้องถ้าเห็นคลิปขุดมันแก้วขุดอยู่นี่เด้อครับนี่ของสาวนิดนี่กำลังปลูกไว้ลูกเขยก็บ่มาปลูกเด้อให้แม่เฒ่าปลูกแล้วก็มาขุดเอาเลย
โอ้ย
<laughs>
ลูกเคยกับว่ามาเอามาซอยเนาะ
ข้าวโพด ข้าวโพดกำลังปลูกเมื่อวานนี่
โอ้ยแต่สุดเขา
อีกเดือนหนึ่งก็งามมาแล้ว
โอ้
เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วเด้อครับข้างล่างมุงแล้วเหลือข้างหน้าก็เฮ็ดไว้ส่ำนี้นะครับแล้วก็สิเทพื้นแล้วก็แล้วแค่นี้ก่อนเฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับอนาคตมันก็อาจจะเป็นเฮือนน้อยอยู่แหละตอนนี้เฮ็ดเป็นแบบมุงหลังคาไว้นั่งเล่นก่อนมามุงแล้วเด้อครับผมแต่ยังบ่ทันได้ใส่ไอ้เครื่องหยังก็ปั่นลมปั่นทรายนะเดี๋ยวพอดีก็รถปูนเพิ่นมาเดี๋ยวเทคอนกรีตแล้วจังสิเฮ็ดต่อมื้อนี้ก็น่าสิจบงานนะครับจบมื้อนี้แล้วงานหยาบรถติด เดี๋ยวรถไถมาดึงเด้อครับมันขึ้นบ่ได้ อืม อืม ขึ้นง่ายแฮง <laughs> รถแห้งเนาะ <laughs> บ่ได้ออกแห้งพอน้อยเลย <laughs>
มึงมาโลด
เข้าทำเหลือเรียบร้อยแล้ว
เสร็จเรียบร้อยเด้อครับผม กระต๊อบน้อยเฮา เดี๋ยวก็รอเคลียร์พื้นที่แถวนี้เด้อครับ เคลียร์พื้นที่แล้วก็เฮ็ดรั้วแบบฝั่งนั้นล่ะ เฮ็ดรั้วธรรมดารั้วกันตะข่ายธรรมดาเด้อครับ เดี๋ยวรอเคลียร์พื้นที่แถวนี้ เก็บของเก็บหยังออก เดี๋ยวก็สิรอปลูกสลัดต่อไปเด้อครับ เดี๋ยวให้ว่างๆก่อนมื้อนี้เขาขึ้นบ้านใหม่กันเด้อครับมื้อนี้ เฮือนปูนขึ้นบ้านใหม่ไกลๆ บ่ทันได้ปลูกหยังพี่น้อง เพราะรั้วฝั่งนั้นบ่ทันได้เฮ็ดเด้อครับ เดี๋ยวให้แล้วธุระกัน เสร็จเรียบร้อยเด้อครับ เฮ็ดพอได้นั่งเล่นเด้อครับพอได้นั่งเล่น อนาคตมื้อข้างหน้าอาจจะเป็นเรือนน้อยๆก็ได้ อนาคตเนาะ บ่ทันรู้เราต้องเพราะว่าเรางบประมาณเรามีจำกัดเราก็ เฮ็ดไปส่ำนี้ก่อน นี่ครับผม เทพื้นก็เรียบร้อยเด้อครับ